สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ FC สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เรายังโชคดีนะครับที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งที่หลายคนก็รอคอยอยู่นะครับหลายคนอาจจะคิดจินตนาการไปว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเครื่องจำหน่ายตั๋วของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ วันนี้เราเอามาเผยโฉมให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับว่าเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติของรถไฟฟ้าสายสีแดงนั้นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็น ก็คืออันนี้แหละครับเป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติแล้วก็มีเครื่องเติมเงินอัตโนมัตินะครับก็จะติดตั้งอยู่คู่กันนะครับสามารถที่จะใช้บัตรเครดิตได้นะครับจะมีใช้เหรียญใช้ธนบัตรแล้วก็ใช้บัตรเครดิตรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเครื่องเติมเงินอัตโนมัตินะครับตัวเครื่องเติมเงินอัตโนมัตินี้ก็สามารถที่จะใช้ผ่านบัตรเครดิตได้นะครับก็จะมีลำดับขั้นตอนการทำงานนะครับที่สีฟ้าหน้าจอสีฟ้าที่ปิดอยู่ก็คือเอาแผ่นพลาสติกมาปิดหน้าจอนะครับตอนนี้เพื่อที่จะไม่ให้โดนฝุ่นหรือให้ ใครมากดเล่นนะครับ ตรงที่หน้าจอตรงนี้ก็จะใช้งานถ้าเป็นเครื่องเติมเงินอัตโนมัติก็จะ เป็นการเลือกว่าจะเติมเงินยอดเงินเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็หลังจากนั้นก็ นำบัตรไปวางในช่องที่ด้านซ้ายมือนะครับพอเลือกจำนวนเงินเสร็จก็ใช้บัตรเครดิตก็ใช้บัตรเครดิตถ้าหยอดเหรียญก็ใช้เหรียญถ้าใช้ธนบัตรก็สอดธนบัตรเข้าไปนะครับหลังจากนั้นมาก็จะมีช่องที่รับบัตรหรือว่าถ้ามีเงินทอนก็รับเงินทอนที่ช่องรับเงินทอนนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาหรือขัดข้องนะครับก็มีปุ่มที่กดเรียกพนักงานมาดูได้นะครับพนักงานก็จะอยู่ในห้องด้านหลังของเครื่องจำหน่ายตั๋วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหน้าตาของเครื่องเติมเงินอัตโนมัตินะครับเอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ที่อยู่ด้านข้างติดกันก็จะเป็นตัวเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับ ตัวเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติหน้าตาก็จะคล้ายๆกับเครื่องเติมเงินอัตโนมัตินะครับสำหรับขั้นตอนการใช้งานของเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติขั้นตอนแรกก็คือกดเลือกสถานีปลายทางนะครับ หลังจากที่เลือกปลายทางเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นยอดเงินมาว่ายอดเงินเท่าไหร่ที่จะต้องชำระก็สามารถใช้เหรียญหรือธนบัตรก็ได้นะครับแล้วก็จะมีช่องสำหรับรับบัตรแล้วก็ช่องสำหรับเงินทอนนะครับรูปร่างลักษณะหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เราเก็บภาพมาฝากนี้ก็คือติดตั้งอยู่ที่สถานีรถไฟรังสิตนะครับอยู่ที่ชั้น 2 ของสถานีรถไฟรังสิตครับ เราเห็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับสีเหลืองๆอันนี้เราไม่แน่ใจว่าเวลาใช้งานจริงนั้นจะติดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับเท่าที่เราสังเกตแล้วก็ คาดคะเนเอานะครับว่าน่าจะเป็นตัวสแกนบัตรนะครับหรือว่าเช็คยอดว่าในบัตรมียอดเงินอยู่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คาดเดานะครับแต่ว่าเวลาใช้งานจริงนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นตัวนั้นหรือเปล่านะครับ เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับว่ารูปร่างหน้าตาของเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติและเครื่องเติมเงินอัตโนมัติของรถไฟฟ้าสายสีแดงนั้นหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มีโอกาสก็เอามาฝากให้คุณผู้ชมฝาก FC ได้ดูกันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมเห็นที่คลุมผ้าฟางสีฟ้าขาวอยู่นะครับเป็นทางเข้าออกของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็จะใช้บัตรที่ซื้อแล้วก็จะไปแตะตรงที่ทางเข้านะครับประตูตัวปิดกั้นก็จะเปิดออกให้เข้าไปสู่ด้านในนะครับตอนนี้พื้นที่ด้านในที่เป็นโซนของรถไฟฟ้าที่จะขึ้นไปชั้น 3 ของสถานีรถไฟรังสิตก็ปิดกั้นไว้นะครับไม่ให้คนเข้าไปใช้บริการนะครับเนื่องจากว่ายังไม่เปิดใช้บริการนะครับก็จะปิดกั้นพื้นที่ไว้ทั้งหมดนะครับก็จะแบ่งโซนไว้สำหรับใช้สำหรับรถไฟทางไกลนะครับ เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินี้ที่สถานีรถไฟรังสิตนั้นติดตั้งอยู่ที่ชั้น 2 นะครับที่ชั้น 2 ของสถานีรถไฟรังสิตก็จะมีจุดจำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลรถไฟชานเมืองนะครับแล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีเครื่องจำหน่ายตั๋ว อัตโนมัติของรถไฟฟ้าสายสีแดงที่จะเปิดใช้ในอนาคตนะครับ ส่วนว่าจะได้ใช้งานเมื่อไหร่สำหรับเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินี้นะครับคาดว่าปี 2564 นะครับในช่วงปลายปีนั้นก็คงได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงทดสอบการใช้งานในช่วงกลางปีนั้นเราไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้เครื่องอัตโนมัติหรือว่าใช้การแจกบัตรเอานะครับรอติดตามดูกันต่อไปครับคุณผู้ชม ในช่วงนี้การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ก็กลับมา ระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งกาดตกนะครับเดินทางไปที่ไหน ก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ร้อนๆแล้วก็ใช้ช้อนกลางด้วยนะครับคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเดินทางไปทิศทางไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการทำกิจการงานค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ค้าขายดีมีกำไรเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ